เอาละทุกคนวันนี้เราเป็นอลิเตอร์ everyday เราจะมาปลอมตัวเป็นแม่แดน1 วัน แม่ดูอยู่ค่ะลูก แม่ดูอยู่ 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 โอเค ไป เข้าสู่ในเกมกัน
ผมไม่ได้ยินเสียงขาใช่ไหม
มาค่ะลูก เริ่มเกมกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะ มาค่ะ แม่ดูอยู่ค่ะ อ้าว ชิบหายละปิง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอเค
An enemy has been defeated.
โอเคค่ะลูก เน็ตแม่มาแล้วค่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อเลเตอร์เอ้ย ไม่ใช่อเลเตอร์นี่เรานี่เอง อุ้ยลืม ทูเลน แม่ดูอยู่ค่ะ ทูเลน แล้วทำไมแม่หัวฟูจัดเลยอ่ะ มา แม่ได้ ulti ละ เล่นไหมคะน้องบัสแม่ดูอยู่
An enemy has been defeated.
ค่ะ
อะไรคะ
เล่นไหมคะ เล่นไหมคะ แม่ดูอยู่ค่ะ
ปริงป๊อก
อุ้ยอุ้ยเกือบ สวยค่ะ สวยค่ะ บัตเตอร์ไฟ แม่เน็ตปิงค่ะ ไปไปไป
หาย
เฮ้ย นี่ไงค่ะ แวนแม่ดูอยู่ค่ะ แวนยังไม่ติดนะคะ แม่ดูอยู่ แม่ดูอยู่ เฮ้ย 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 แวน แวน warp หรอ อย่างนี้ต้องพิมพ์ แวน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แม่ดูอยู
ได้เล่ย
นี่มันต้องท้าทายไป เล่นล่างเล่นได้นะคะ แม่ดูอยู่ แม่กดสี่รัวๆเลย แม่กดสี่รัวๆแม่กดสี่รัวๆแม่กดสี่รัวๆลูก ลูก สวยค่ะบาสสวยค่ะ
Ultimate.
เล่นได้นะคะ
An ally has been defeated.
เล่นได้ นะคะแม่ดูอยู่สวยค่ะบาส
Double
สวยค่ะ แม่ดูอยู่ค่ะ แม่กดสี่รัวๆเลยค่ะ แก๊กแก๊กจะตายแล้วจังหวะนี้ แม่ดูอยู่ แม่ ulti ยังไม่มา แม่ดูอยู่ค่ะ แก๊กแม่ดูอยู่ค่ะ ไม่มีใครเลยค่ะ แล้วแม่หัวฟูมากเลยวันเนี้ย แม่เน็ตปิงด้วยชิบหาย มาค่ะทุเรนแม่ดูอยู่ เล่นได้นะคะโบนแม่ดูอยู่ แม่ดูอยู่ แม่ดูอยู่ แม่กด ulti รัวๆแม่กด ulti รัวๆแม่กด ulti รัวๆสวยค่ะ สวยค่ะ น้องบัสทำดีค่ะ
Dominating.
แม่ดูอยู่ค่ะ
An enemy has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
หาเล่นได้นะครับ บาสแม่
กำลังถูก
Team has destroyed a tower.
ดูอยู่ แม่ดูอยู่ แม่กดสี่รัวๆเลย แม่กดสี่รัวๆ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 แม่ดูอยู่ แม่ดูอยู่ สวยค่ะ
Legendary.
เล่นได้ค่ะ แวนมาค่ะ แม่ดู อยู่ แม่ดูอยู่แม่ไม่มี
An enemy has been defeated.
ulti แม่ไม่มีอะไรเลย
Double kill.
เฮ้ยชอบว่ะชอบสไตล์แม่แดนว่ะ เออ ทุกเฮ้ย แม่ดูอยู่ค่ะแม่ดูอยู่ค่ะช่วยแม่ด้วยค่ะมันจะเอาแม่ขาป้อมค่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สวยค่ะ
Legendary!
เดี๋ยวแม่จะตามบัตเตอร์ไฟไปดูดตังก่อนนะคะแม่โจรมากค่ะตอนนี้แม่เน็ตปิงไปสักพัก
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใยที่ข้าถักทอไว้
เล่นได้นะคะบาสแม่ดูอยู่ แม่ดูทูเลนอยู่อุ้ยครึ่งหลอดนะคะทูเลน วาร์ปเลยค่ะวาร์ปล่อค่ะ แม่ดูอยู่ค่ะแม่ดูอยู่สวยค่ะบาสทำดีลูกลูกลูกแม่ดูอยู่ลูก ลูกแม่ดูอยู่แม่ไม่มี ulti นะลูกลูกลูกแม่ไม่มี ulti สวยค่ะลูกสวยค่ะทำดีทำดี สวยค่ะลูกลูกลูก
ช่วยด้วย
สวยค่ะเล่นเลยค่ะลูกสวยค่ะ ถ้ามันเล่นอย่างนี้ก็สวยค่ะแม่ขอบัฟได้ไหมลูกเฮ้ยแม่ขอบัฟฟ้าได้ไหมลูก โอเคค่ะขอบคุณค่ะ แม่ดูอยู่ค่ะลูกแม่ล็อกเลยแม่ดูอยู่สวยค่ะลูกสวยสวยค่ะสวยค่ะทำดีค่ะ อุ๊ยเล่นไหมคะลูกโอเคค่ะเขาฟิกค่ะเขาฟิกเขาฟิกลูกลูกเขาฟิกอเลสเตอร์ everyday everything สวยค่ะลูกเล่นเลยค่ะสวยค่ะแม่ล็อกให้ค่ะแม่ล็อกให้ค่ะลูกแม่ล็อกให้ค่ะ แม่โดนอยู่แม่โดนอยู่ลูกช่วยแม่ด้วยสวยสวยค่ะสวยค่ะทำดีค่ะลูกทำดีค่ะทำดีทำดีค่ะ เออแม่เน็ตปีค่ะแม่ไปไหนแล้วคะ โอ้ no มาค่ะเล่นได้ค่ะเล่นได้เลยลูก อ้าวบาสตายละแม่ขอวับกลับดีกว่า <laughs> เฮ้ย เล่นได้นะคะลูกแม่ดูอยู่แม่ดูอยู่ทุเลนแม่ดูอยู่ทุเลนทุเลนทุเลนแม่ดูอยู่แม่ดูอยู่ เล่นได้นะคะแม่กดสิ่งรัวๆค่ะลูก เล่นได้นะคะลูก สวยค่ะสวยค่ะสวยค่ะแม่ร้องไห้แล้วค่ะแม่ร้องไห้แล้วแม่ร้องไห้แล้วแม่ร้องไห้แล้วแม่ไม่ได้ร้องไห้แม่ร้องไห้เวน สวยค่ะลูกสวยค่ะลูกสวยค่ะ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 ลูกสวยค่ะลูกสวยค่ะสวยค่ะลูกลิงสวยค่ะสวยค่ะสวยค่ะ แม่ดูอยู่ลูกแม่ดูอยู่ แม่ดูอยู่ แม่กดสีรัวๆเลยลูก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ต้องกลัว แล้ววิเกือบโดนดึง <laughs> สวยค่ะ ลูกช่วยแม่เอาบัฟฟ้าได้ไหมคะลูก ลูกจะจบเลยเหรอคะ โอเคค่ะงั้นไปจบเลยก็ได้ค่ะ
Defeated. Double kill.
มาค่ะลูกมาค่ะลูก แม่ดูอยู่ค่ะแม่ร้องไห้เลยแม่ร้องไห้แล้วไม่มีใครตีดีเลยค่ะสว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 ยค่ะ
You have defeated an enemy.
สวยค่ะ
Your team
อุ้ยอุ้ยแวนแม่ดูอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปละ
Bloodbath.
กลับดีกว่า
Ace. Nice assist.
ช่วยด้วย ได้เลย
สวยค่ะสวยค่ะลูกตีป้อมมันค่ะสวยค่ะ แม่ขอบัฟฟ้าเดี๋ยวแม่กลับไปรีก่อนนะลูก
ส่งออกไปแล้ว
ใจเย็นๆนะคะลูก เรายังไม่ได้คิวเยอะเลยลูก
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ทำดีมากค่ะคิงแนกทำดีมากค่ะลูก ลูกด้วงทำดีมากค่ะตีต่อไปค่ะ ตีต่อไปค่ะ เลนกลางแม่มาอยู่ลูกเล่นเลยเล่นเลยแม่ดูอยู่แม่ดูอยู่แม่ดูอยู่สวยค่ะลูก
Enemy has been
มันจะไปจบแล้วนะคะลูกมาเอา dark ก่อนก็ได้ค่ะ มาค่ะมาค่ะสวยค่ะลูกลูกทำดีค่ะสวยค่ะด้วงทำดีค่ะลูกทำดีค่ะ แม่ดูอยู่แม่ดูอยู่แม่กดสี่รัวๆเลยแม่กดสี่รัวๆเลย แม่กดสี่รัวๆแม่กดสี่รัวๆเล่นได้ค่ะลูกเล่นได้ค่ะลูกเล่นได้ค่ะลูกแม่ดูอยู่สวยค่ะลูกสวยค่ะลูกสวยค่ะลูกสวยค่ะ สวยค่ะ
Enemy double kill.
ลูกเราอย่าเพิ่งไปไหมคะ
Been defeated.
ให้มันเคลียร์คลิปก่อนนะคะลูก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 ทำอย่างนี้เดี๋ยวมันก็จะจบไวนะคะลูก
Triple kill.
โอเคฮึบ เราต้องสวมเป็นแม่แดน1 วันเว้ย
Your team has destroyed a tower.
ฮึบ โอเค
ป้อมเลนมังกรของเรา
ใจเย็นนะคะลูกแม่ปิงอยู่ค่ะแม่ปิงอยู่ อย่าเพิ่งไปเอาป้อมมันนะลูก เลี้ยงมันไว้สักพักหนึ่งค่ะลูก เล่นไหมคะลูกด้วงแม่ดูอยู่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  แม่ดูอยู่ลูกสวยลูก สวยลูกสวยสวยสวยค่ะลูกสวยค่ะลูก
Destroyed.
ถอยก่อนนะคะลูก
Defeated an enemy.
มันเกินหมดแล้วนะคะลูกแม่ดูอยู่แม่ดูอยู่แม่ดูอยู่ สวยค่ะลูก แม่ปิงอยู่แม่ปิงอยู่ลูกแม่ปิงอยู่ลูก แม่ปิงอยู่ลูกแม่ปิงยาวเลยทีนี้ โอเคค่ะแม่มาแล้วค่ะ
Defeated. An enemy has been defeated.
ลูกเทวกับลูกแอนเนสมันจะไปจบกันแล้วอ่ะ ไปค่ะลูก แม่ดูอยู่ค่ะแม่กดล็อกรัวๆเลยค่ะ สวยค่ะลูก แม่กดล็อกรัวๆเลยค่ะแม่กดล็อกรัวๆเลยค่ะมาไหมคะลูกบาสแม่กดล็อกรัวๆค่ะแม่กดล็อกรัวๆเลยค่ะ แม่กดล็อกรัวๆเลยค่ะไม่ต้องกลัวมันดูดนะคะลูกแม่กดล็อกรัวๆเลยค่ะสวยค่ะลูก
Onslaught.
สวยค่ะลูกลูกโดนเหรอคะ ลูกโดนเหรอคะแม่กดช่วยรัวๆเลยค่ะสวยค่ะ
Ally has been defeated.
ใจเย็นๆนะคะลูกมันจะแพ้แล้วนะคะลูก ลูกขา
Triple kill.
สวยค่ะลูก
Shut down.
ลูกจะจบเลยเหรอคะไม่ดีกว่าค่ะ
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใยที่ข้าถักทอไว้ได้
น้องลิง แม่ดูอยู่ มาโบสได้นะคะแม่ดูอยู่
ช่วยด้วย ได้เลย
อุ๊ยอุ๊ย แหวนยาวเอ้ย น้องลิงแม่ดูอยู่ แม่ดูอยู่ ลิงแม่ดูอยู
Enemy ultimate.
่ สุดยอดค่ะไปต่อค่ะลูก เอาจริง
An enemy has been defeated.
กูว่ากูชอบตัวตนของแม่แดนจัดเลยอ่ะโคตรสนุกกว่าจาน แม่ดูอยู่ ไปค่ะน้องบัสแม่ขอบัฟฟ้านะคะ ไปค่ะ
มาเริ่มการแสดงกัน
มาค่ะลูกด้วงมาตีดาร์กได้นะคะลูก ลูกนิสัยไม่ดีเลยอ่ะลูกไม่ตีอ่ะงั้นก็ไม่ต้องตีละเดี๋ยวจบบ้านไวเกินโอเคค่ะ ไปต่อค่ะทุกคน บวกได้เลยนะคะแม่กดสี่รัวๆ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 แล้วก็แม่กดติดแท็บสวยค่ะลูก
An enemy has been defeated.
11 วิมี อันตีค่ะสวยค่ะลูกสวยค่ะลูกสวยค่ะสวยค่ะแก๊กอยู่ล่างนะคะลูกไปปิดได้นะคะลูกสวยค่ะลูกมาค่ะมาค่ะแม่กดอันติรัวๆแล้วลูกแม่กดอันติรัวๆแม่กดอันติรัวๆแก๊กแม่ดูอยู่โอ๊ยโอ๊ยแม่ดูอยู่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  สวยค่ะลูกสวยค่ะสวยค่ะไปจบได้แล้วนะคะไปจบได้แล้วค่ะลูก อันติแม่อีก6วิค่ะอันติแม่อีก6วิค่ะสวยค่ะไปค่ะแม่กดอันติรัวๆค่ะลูกไม่ต้องกลัวค่ะเร็วเราไปจบแล้วนะคะลูกถ้าอยากเท่ก็ต้องฟิกเข้าไปหน่อยนะคะแล้วก็แม่ดูอยู่ค่ะเกมนี้ โอเคค่ะถ้าใครชอบตัวตนของแม่แดนก็แม่ดูอยู่นะคะขอบพระคุณด้วยนะคะที่ดูอยู่ถึงจุดๆนี้นะคะขอบคุณค่ะ
แม่แดงมาแล้ว